สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้องแอนทวินอย่างเช่นเคยนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลินี่นะคะ ก็เป็นช่วงที่ผู้คนปลูกผักปลูกหญ้านะคะ แล้วก็ปรับปรุงสวนค่ะ บ้านของเราก็ได้เวลาปรับปรุงเหมือนกันค่ะหญ้าที่ตายนี่นะคะ เพราะว่าน้องไอวี่ฉี่ใส่ค่ะ toxic ตายเรียบเลยค่ะพี่ลี่ก็เลยไปซื้อหญ้าแบบนี้มาซ่อมแซมนะคะ แต่ไอวี่ค่ะ ดันกลัวหญ้าอีกเห่าไม่หยุดเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ 3คนพ่อลูกค่ะ ก็เลยช่วยกันนะคะ ปรับปรุงดินก่อนเลยค่ะ คือตัดต้นไม้เก่าๆที่ไร้ประโยชน์นะคะ ออกไป ที่จริงต้นมิ้นท์ของแม่น้องอ่ะ เราซื้อมาตอนแรกแค่2กอนะคะ แล้วก็มาลงดินค่ะ จากนั้นก็แพร่กระจายทั่วสวนเลยค่ะ ตัดทิ้งไปแล้ว 3-4 ครั้งนะคะ ก็ขึ้นมาอีกค่ะ เพราะว่ามันโตด้วยการใช้รากค่ะ ตอนนี้พี่ลี่ก็เลยทำการจัดการนะคะ แต่น้องเชื่อว่าอีกหน่อยก็ขึ้นมาอีกค่ะ เพราะมันมีรากฝอยเต็มพื้นที่ไปหมดทุกที่เลยค่ะ
That mint is going around mommy's avocado plant.
แต่พี่ลี่ก็เอามิ้นท์บาง ส่วนนะคะ
The whole garden is
มาใส่กระถางไว้ค่ะ เพื่อว่าไม่ให้มันแพร่กระจายเยอะนะคะ ถ้าอยู่ในกระถางอะค่ะ มันก็จะโตแต่ในกระถางอะค่ะ จะได้ไม่ปกคลุมพื้นที่ไปทั่วนะคะ ปี๊บที่รดน้ำก็น่าสงสารเหลือเกินค่ะ แตกรุยร้ายไปหมด <laughs> พี่ลี่ก็พยายามถอนรากถอนโคนมิ้นท์ให้หมดนะคะ ส่วนพี่ขายก็ปรับดินค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปซื้อต้นไม้กันค่ะ แล้วก็จะเอาต้นใหม่มาปลูกนะคะ แล้วก็ซื้อดินเพิ่มด้วยค่ะ กระถางดินอันนี้นะคะ พี่ขายเขาจะปลูกมิ้นท์เพิ่มให้แม่น้องค่ะ
Make a hole in there in the middle. A deep hole. A bigger one.
Gardener farmer. Aha.
ตอนนี้นะคะ เนื้อที่อันน้อยนิดของบ้านเราค่ะ <laughs> ก็รู้สึกว่าโล่งตาขึ้นแล้วนะคะ
This. Can you come here for a second? I present to you Kai's Garden.
นี่คายการ์เด้นของคายเหรอลูก แล้วใครจะปลูกอะไรคะ
Oh, we're gonna go to Home Depot today to buy some seeds for
อ๋อ
the garden.
จะไปซื้อเมล็ดพันธุ์ที่โฮมดีโปวันนี้เหรอ
And I also present to you Finn's Garden Learning.
จริงๆแล้วนะคะ เมื่อก่อนประมาณ 4 ปีที่แล้วนะคะ เราก็ปลูกพวกมะเขือเทศ พวกพืชผักที่ทานได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปลูกไม่ได้เลยค่ะ ถ้าปลูกนะคะ กระรอกกระต่ายนะคะ มาทานแล้วก็อึทิ้งไว้เต็มเลยค่ะ เราก็เลยปลูกแค่แบบสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
I have to show off my backhand shot
โอเค
so I can see if I'm very good at backhand for the tournament. That's forehand thing. Let me see mine. I
Bigger hole, okay.
It should be. Whoa, whoa, whoa.
Okay, put it down, yeah. Yes, good job, buddy.
Flintlock Wood says, oh yeah.
Great job, okay. That's fine, buddy, that's fine, that's fine. Lemon time, you got it.
This is mine.
อุตส่าห์ไปทำป้ายชื่อมาค่ะว่าเป็นสวนของฟิน ตอนนี้พี่ฟินก็กำลังเตรียมหลุมนะคะ
Wow.
เพื่อจะปลูกดอกลาเวนเดอร์ด้วยค่ะ
This oil is $5.
It doesn't matter, let them play.
จริงป่ะ
Walmart,
ส่วนพี่คายนะคะก็ปลูกต้นสวิตชาร์ดค่ะ
$5.
หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าผักกาดแดงนะคะ
You can eat.
ก็คือก้านจะแดงแล้วก็ใบเขียวค่ะ มีรสชาตินะคะจืดๆค่ะ แต่จริงๆแล้วมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งสีส้ม สีขาว แล้วก็สีแดงค่ะ ดูซิว่าของพี่คายนี่จะรอดไหมคะ หมายถึงรอดจากพวกกระต่ายกระรอกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะผักใบอย่างนี้นะคะ สัตว์แถวบ้านแม่น้องชอบทานมากเลยค่ะ และพี่ขายก็ปลูกการ์เด้นแซกด้วยค่ะ
Wow.
จะเป็นผักที่แบบว่าหอมๆ เอาไว้โรยหน้าอาหารนะคะ นอกจากพี่รี่จะทำความสะอาดสวนแล้วนะคะ ยังตัดต้นกะเพราของแม่น้องออกด้วยค่ะ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวก้านใหม่ มันก็ขึ้นมาอีกค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง แต่ก็จริงๆค่ะ ตัดออกทุกปีแล้วก็ขึ้นมาใหม่ใหญ่กว่าเดิมอีกค่ะ
All plants need proper for their to grow. So, see, I only use 4 plants because when they grow, they're going to get big. I know that these plants, we have that in my school, and they grow this large. So I know how large this is going to get. I just need to take care of it for a few months until it's going to get oversized from my legs. And it's also, if you have an ouchie, you could put it on the sticky stuff in the leaves. You could put it on your ouchie and then it could heal it.
ค่ะเพื่อนๆกิจกรรมปลูกผักของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Never stop learning because life never stops teaching.
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่นะคะ แม่น้องจะทิ้งคลิปร่วมสนุกกับทางช่องไว้ที่หัวมุมด้านขวาค่ะ ขอให้เพื่อนๆเข้าไปคลิกรับชมและร่วมสนุกกับเราเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม
ขอบคุณที่รับชม และติดตาม
See you next time.